หายามตรงหาลงทงละหายามตรง โชคดี ที่มารยาตัด อัน ตัดหญ้าอยู่เทิงคันแท มันก็เลยแบบ บ่เป็นตาย้านเท่าใดปกตินี่ คันหน้าหนาวนี่งูเห่าสิชุม ลอยมายาม บรรยากาศก็ อันนี้เช้าเดะนี่บรรยากาศตอนเช้า บรรยากาศดี โคตรดีเลยอ่ะบรรยากาศสุดๆ อากาศดีก็พอเย็นเย็นนี่ล่ะ แล้วเบิ่งว่ามันสิหมานบ่แต่ว่า ก็แล้วแต่มื้อคือว่าล่ะว่า มารยาทบอกว่าเออคันเมียมานำปลาบ่ลงว่าซั้นสงสัย ปลาย้านเมีย ใส่ปลาแม่มั้ง ย้านแม่ยิง อ่าใกล้ฮอดแล้วใกล้ฮอดแล้ว น้ำค้าง จัดเต็มเลย เอ้าเสียงไหม เสียงไหมเสียงมาก่อนเลย พู้นน่ะเสียงอ่ะ จบจบจับจับ โอ้ซุมสิไปก็มีอยู่เว้ย ฟังเสียงมันเด้อพี่น้อง พู้น พู้นน่ะดินอยู่พู้น แต่ว่ายังระบุบ่ได้ว่าปลาหรืองู <laughs> เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกัน พู้นน่ะ บ่ตื่นเต้นปานใดเพราะว่าหนึ่ง มันเข้าง่าแล้ว จะค่อยมาชื่นชมผลงาน อันนี้ให้เบิ่งบรรยากาศข้างนอก เอาดินลงไป ดินลงไป กระโดดจั่งซี้ก็สิแม่นปลาข่อน้อยล่ะ บ่มีหยังหลายดอก ซุมนี้ก็กำลังสิเข้า